เปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศาทำอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นตัวนี้คือพาย พายก็ให้เป็น 180 องศาไป ถ้าพายหาร 2 ก็เอา 180 หาร 2 ก็ตอบ 90 ไปนะครับ พายส่วน 3 ก็ หาร 3 นะครับ 180 หาร 3 ก็ตัดเหลือ 60 ไป พายส่วน4นะก็หาร 4 สิหาร 4 ก็ 4 4 16 นะฮะ 4 5 20 นะ 45 องศา พายส่วน 6 ก็คืออะไรฮะ 180 หาร 6 6 อะไร 6 3 18 นี่นะครับ โอ้ ต่อมาครับอันนี้ก็ วิธีการครับง่ายๆเลย เรารู้ว่าพายส่วน 6 มันคืออะไรครับ คือ 30 ใช่ไหม ก็เอา 30 มาคูณกับใครครับ คูณกับ 5 ก็ตอบอะไรครับ 5 35 ตอบ 150 องศาไป สุดท้ายตัวนี้พายส่วน 3 เราจำได้พายส่วน 3 คือมุมอะไรฮะ 60 เอา 7 คูณ 60 7 6 เท่าไหร่ฮะ 42 นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ 420 นั่นเอง โอเค